เร่งเครื่องแต่ใบไม่หมุน ปลอกเครื่องตัดหญ้าเป็นร่องเป็นรอยลึก ถ้าคุณเจอปัญหาเหล่านี้อยู่แล้วอยากรู้วิธีแก้ไข ก็เชิญเข้ามาชมวิดีโอของเราได้เลยครับ แต่ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เรามาดูสาเหตุแรกกันนะครับ อันนี้นะครับ พอเอามาวางไว้ขนานกับพื้นนะครับ มันจะติดได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ใบหมุนสบายมาก เดี๋ยวแต่ว่าเวลาที่มันเกิดปัญหาก็คือ เราจะเอาไปตัดแล้วเราเอาไว้แนวดิ่งอย่างเงี้ยครับ ใบมันจะไม่หมุนนะครับ ดูครับ ผมเร่งจนไม่รู้จะเร่งยังไงนะครับ ใบมันก็ยังไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปดูอาการกันนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับไป ตอนนี้เจอสาเหตุแล้วนะครับ ก็คือปลอกข้างนอกของเครื่องตัดหญ้านะครับ มันหลุดออกมาจากกกเพลานะครับเนี่ยครับเห็นรอยไหมครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะดันเข้าไปใหม่นะครับเดี๋ยวเนี่ยดันเข้าไปครับ พอเราดันเข้าไปแล้วเรา ยังไม่ได้ตัดในแนวดิ่งนะครับ มันก็ใบก็จะหมุนได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูใบก็จะหมุนได้ตามปกติครับเนี่ยครับ สาเหตุน่าจะ เกิดจากไอแกนปลอกนี่แหละครับ หลุดหรือว่าหลวมนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันนะครับ การถอดของตัวนี้ก็เริ่มจากไขน็อตไอเหล็กยึดสาย2ตัวออกนะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลยครับ แต่ว่า ถ้าเป็นเครื่องตามปกติที่แบบไม่มีปัญหานะครับ มันจะไม่สามารถถอดแบบนี้ได้นะครับ มันต้องปลด คลิปล็อกออกจากกกเพลาก่อนนะครับ ถึงจะถอดออกแบบนี้ได้ แต่ไอตัวเนี้ยที่มันถอดออกมาได้ เพราะว่าตรงปลายที่มีแหวนล็อกที่กันไอปลอกมันหลุดมาข้างนอกเนี่ยมันหักแล้วมันขาดไปนะครับเนี่ยครับเห็นไหมขาดไปเลยนะครับทำให้คลิปไอแหวนคลิปหรือแหวนตัวที่ล็อกอยู่ครับมันหลุดแล้วมันไม่อยู่นะครับ เพราะว่าร่องมันขาดไปแล้วนะครับ มันจึงทำให้หลุดแล้วเวลาเราตัดในแนวดิ่งเนี่ยมันก็จะเลื่อนลงไปนะครับ พอเลื่อนลงไปมันก็ไปดันหัวเกียร์ให้หลุดออกจากแกนข้างในนะครับ จึงทำให้ใบไม่หมุนนะครับ เนี่ยครับ ในส่วนของปลอกตัวนี้นะครับ มันก็ยังใช้งานได้นะครับ แต่ว่าตรงปลายมันอ่ะมันขาดไปนิดนึงนะครับ มันจะขาดตรงจุดสำคัญพอดีก็คือไอตัวที่ใช้แหวนล็อกไว้ไม่ให้มันเลื่อนออกมานะครับ ในส่วนของตรงนี้เราจะแก้ไขปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการเปลี่ยนตัวล็อกก้านตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้เราจะถอดออก เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวล็อกก้านชุดใหม่เข้าไปนะครับ แต่ว่าพวกเหล็กร้อยสายอะไรพวกนี้ก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ใส่ล็อกก้านตัวใหม่ดีกว่าครับ ก็ในส่วนของตัวล็อกก้านตัวเก่าเราก็จะถอดออกนะครับ ถอดออกมานะครับ เพื่อเดี๋ยวเราจะเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาไอตัวล็อกก้านตัวใหม่กันครับ หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ จะเป็นพลาสติกแล้วก็รัดด้วยไอเข็มขัดเหล็กนะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันแตกต่างกับตัวเดิมยังไงครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เข้าไปก่อนนะครับ ก็ตัวนี้ในเมื่อเราถอดออกมาได้ง่ายขนาดนี้แล้วการใส่มันก็ไม่ยากครับ ก็สวมเข้าไปเลย ตรงเนี้ยมันอาจจะฝืดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไขน็อตแน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะคลายน็อตตัวบนตัวล่างออก แล้วก็จะดันเข้าไปเลยนะครับ ดันเข้าไปตาม mark เดิมที่มันอยู่ครับ ก็จะเข้าไปได้ง่ายครับ เราจะมาดูความแตกต่างกันนะครับ ระหว่างตัวล็อกก้านตัวเดิมกับตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ มันจะจับไอ้ตรงพลาสติกมันจะจับกระบอกไว้แน่นเลยนะครับ แล้วเวลาหมุนน่ะ มันจะหมุนแค่ไอ้ตัวเหล็กครับ เห็นไหมเนี่ยที่ผมหมุนให้ดูเนี่ยมันตัว พลาสติกข้างในอ่ะมันจะไม่หมุนเลยนะครับ มันจะจับแน่นเลย มันจะแบบทำให้ปลอกของเราไม่สึก หรือว่า เวลานั้นมันจะไม่สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เลยนะครับ เพราะว่ามันแน่นมากครับ มันจับได้แน่น แล้วตัวนี้ครับที่มันแตกต่างจากตัวเดิมนะครับ เพราะตัวเดิมอ่ะมันจับไม่ค่อยแน่นบางทีมันอาจจะหลุดหรือหลวมนะครับ เมื่อเราใส่ตัวล็อกก้านตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เราก็เอากกเพลาสวมเข้าไป เอาปลอกสวมเข้าไปในกกเพลานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปประกอบแล้วก็จะไปลองเครื่องกันครับ ขั้นตอนการประกอบกับก็ไม่ยากนะครับ เราก็เริ่มจากใส่เหล็กร้อยสายนะครับ แล้วก็ยึดน็อต2ตัวครับ เบอร์10ครับไขให้แน่นเลยครับ2ตัวนี้ นะครับ แล้วพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเอา ตัวล็อกก้านนะครับ สอดเข้าไปในรูของเหล็กร้อยสายที่ตรงปลายครับ รูใดรูหนึ่งก็ได้ครับ เนี่ยครับไขน็อตตัวบนออกนะครับ พอไขออก แล้วเราก็สวมเข้าไปเลยครับ สวมไปแล้วก็ใช้น็อตยึดนะครับ เมื่อไขตัวบนเสร็จแล้วเราก็มาตัวล่างนะครับ ไขให้แน่นเลยครับ เพื่อที่จะได้ยึดติดกับกระบอกแฮนด์ได้ ไม่มีหลวมนะครับ ครับเราก็ลองขยับขยับดูนะครับว่าใช้ได้หรือยังนะครับ หลวมแน่น หลวมหรือแน่นนะครับ ถ้าหลวมไปก็ไขเข้าไปครับ นี่แน่นแล้วครับ ดูครับพลาสติกจะยึดติดอยู่กับกระบอกเลยนะครับ จะไม่มีการหมุนตามหรือขยับเลยนะครับ นี่ครับ ดูกันชัดๆเลยครับ นี่ครับ พอเสร็จแล้วก็มันก็จะประมาณนี้นะครับ ขยับได้นิดหน่อยนะครับ เมื่อประกอบเสร็จสิ้นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงให้ดูนะครับ ว่ามันจะหลุดหลวมไหมครับเนี่ยครับ ผมดึงเต็มแรงเลยนะครับ ไม่มีการขยับเลยนะครับ แสดงว่าล็อกได้แน่นมากนะครับ เนี่ยครับ ดึงทั้งดึงทั้งดันนะครับ ไม่มีการเลื่อนหลุดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทดลองงานจริงกันนะครับ ไปเลยครับไปตัดหญ้ากันดีกว่าครับเราจะตัดกันจริงๆเลยนะครับ ตัวนี้จะโชว์ให้ดูว่าปัญหาเนี้ยมันถูกแก้ไขได้ด้วยเจ้าตัวล็อกก้านนี้จริงไหมนะครับ นี่ครับตัดครับตัดแล้วใบยังหมุนเป็นปกตินะครับ ใช้งานได้ดี เป็นปกตินะครับ ก็เป็นอันว่าปัญหาเนี้ยมันถูกแก้ไขได้ด้วยเจ้าตัวล็อกก้านนี่มันสามารถแก้ปัญหาได้จริงๆนะครับ โอเคครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเรานะครับ
เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่เราจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวล็อกก้านนะครับตัวนี้นะครับดูสังเกตดูดีๆว่ามันจะมีร่องรอยการถูกบาดลึกเข้าไปในกระบอกนะครับมีร่องรอยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวล็อกก้านเนี่ยมันหมุนได้ ไม่แน่นนะครับพอไม่แน่นแล้วมันเกิดการฟรีการหมุนมันก็จะบาดลึกเข้าไปในแกนนะครับในตัวนี้เห็นไหมครับ ถ้ายังไม่ชัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวนึงครับจะเห็นได้ชัดมากเลยครับ เนี่ยตัวนี้ครับจะเห็นได้ชัดเลยครับเพราะถอดมาเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแหละครับเพราะว่ามันเข้าไปลึกมากครับมันถูกกินเข้าไปลึกนะครับ ตัวนี้นะครับที่มันยังไม่ขาดเพราะว่ามันเป็นกระบอกเก่านะครับเป็นกระบอกของโรบินรุ่นเก่านะครับซึ่งมีความหนานะครับ เนี่ยแต่ว่าถูกกินเข้าไปนี่ ลึกเหมือนกันครับ แล้วถ้าเกิดยังฝืนใช้อยู่นี่โอกาสที่จะกระบอกขาดเป็นไปได้สูงครับ เนี่ยครับ เห็นรอยกันไหมครับเนี่ยลึกจริงๆนะครับกินเข้าไปเพราะว่าเราบางทีเราลืมไปหรือว่าเราไม่ได้ใส่ใจตรงนี้นะครับว่ามันขยับได้เราก็ปล่อยมันไปนะครับแต่พอมันขยับไปนานๆเนี่ยปัญหามันก็จะเจอแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูการเปลี่ยนกันนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนในปัญหาที่2นะครับก็ไม่ยากนะครับไม่จำเป็นต้องถอดก้านออกนะครับเนี่ยแต่ว่าเราต้องถอดไอ้ตัวล็อกก้านตัวเดิมออกก่อนนะครับไขน็อตออกมันจะมีที่น็อตยึดที่ เหล็กร้อยสาย1ตัวแล้วก็ยึดที่ปลอก1ตัวนะครับก็ถอดออกเลยครับแล้วก็นำตัวใหม่มาครับตัวนี้ครับคือตัวใหม่ครับ คือวิธีนี้ง่ายมากครับเราไม่ต้องถอด กระบอกออกนะครับ มาถึงตอนนี้เราก็จะทำการถอดนะครับน็อตที่เป็นตัวเหล็กรัดไอ ตัว พลาสติกเราไว้นะครับถอดออกมาเลยครับแกะออกมาแล้วก็ นะครับค่อยๆไขออกมาครับแล้วก็ง้างออกมาเลยนะครับ มันออกมาได้ครับง้างออกมานี่ครับแยกออกมาแล้วก็จะมีที่พลาสติกอีกหนึ่งตัวนะครับน็อตนะ ก็เริ่มไขออกเลยนะครับไขออกมาเลยนะครับไขน็อตออกเลยแล้วเดี๋ยวเราจะทำการง้าง เพื่อให้มันอ้าแล้วก็เราก็จะสวมเข้าไปในกระบอกเลยนะครับวิธีการนี้คือเราไม่ต้องถอดกระบอกครับมันเป็นการทำที่ง่ายมากครับเดี๋ยวคอยดูครับนี่ครับตามนี้เลยครับง้างออกมาแล้วก็ ไอ้ยัดลงไปเลยครับไม่ต้องกลัวมันหักครับเพราะเนี่ยมันเป็นพลาสติกเกรดดีครับไม่มีการหักครับมันเหนียวครับแข็งและเหนียว นะครับเสร็จแล้วก็ใส่น็อตยึดตัวข้างล่างก่อนเลยครับเพื่อให้จับให้กระบอกให้แน่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เหล็กร้อยตัวบนนะครับ เนี่ยครับตามรูปเลยครับ เมื่อใส่เหล็กรัดปอกเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าลงล็อกเรียบร้อยแล้วก็จะทำการใส่น็อตยึดเข้ากับไอตัวเหล็กร้อยสายข้างบนนะครับ ไขน็อต อีกตัวครับมันที่มันมีน็อต2ตัวครับ ตัวนี้ไขจากเหล็กรัดปอกนะครับ รัดให้แน่นเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองหมุนดูว่ามันหลวมไปหรือเปล่า ถ้าหลวมไปเราก็ไขตัวล่างนะครับ เพื่อให้มัน จับให้แน่นนะครับ ไม่ให้ปอกหมุนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองทำการลองหมุนดูนะครับ ว่าไอ ตัว ปอกอะมันหลวมไปไหมมันหมุนตามไหมหรือว่ามันแน่นดีแล้วนะครับ ถ้ายังหลวมก็ไขน็อตเข้าไปอีกครับ เพื่อให้แน่นขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ ไขตัวบน ตัวล่าง ลองไขน็อตให้แน่นนะครับ นี่ครับ แล้วมันแตกต่างยังไงครับ ไอตัวล็อกก้านแบบนี้ ก็ลองสังเกตดูเวลาที่ผมหมุนนะครับ ไอตัวพลาสติกมันจะจับแน่นอยู่กับกระบอกเลยนะครับ กระบอกจะไม่มีทางหมุนเลยนะครับ มันไอตัวพลาสติกตัวนอกจะหมุนเป็นตัวรับ ไอเวลาหมุนนะครับ ก็จะลดปัญหาในการสึกของไอกระบอกตัวในได้นะครับ ดูครับเนี่ยกระบอกตัวในจะไม่มีโอกาสสึกเลยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการแก้ปัญหาที่ทางช่องของเราได้นำเสนอให้กับท่านไปนะครับก็หวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านที่ยังเจอปัญหาเหมือนที่เราได้นำมาเสนอนะครับท่านก็ลองไปหามาซื้อมาใช้มาดูแลรักษานะครับเครื่องของท่านดูนะครับว่าตัวนี้มันมีประโยชน์ จริงๆครับมันช่วยยืดอายุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ของท่านได้นะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับท่านไหนที่อยากได้อยากซื้ออยากใช้นะครับแต่ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแล้วก็ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนได้นะครับทางช่องทางเพจของเรานะครับมีจำหน่ายเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับถ้าท่านสนใจก็ลองกดเข้าไปดูไปซื้อดูนะครับ ก็ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดเวลาเรามีปัญหาหรือว่าเราลงปัญหาเกี่ยวกับ เครื่องมือเครื่องใช้ทางการเกษตรเผื่อบางทีปัญหาบางอย่างที่เรานำเสนออาจจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปแล้วครับสวัสดีครับ